อย่าให้แฟนเห็นชื่อน้องข้างจอพี่ ข้างจอพี่ชายนี่คือคำขอเคลียร์ใจเพื่อหากอายไรเสียนปัญหา ขอสิทธิ์ฟังเสียงของอายก่อนเป็นของเพิ่น ก่อนเขาคนนั้นสิเอิญอายสู่ประตู วิวา บอกกล้ามางานย่านแฟนอายคืนสายตาขอเว้าตามสายสั่งลาสุขเถิดนะแฟนของผู้อื่น
ยังไงพี่บี
เพลงนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือก็คืออารมณ์ ส่วนข้อเสียน่าจะเป็นเรื่องของแรง ตอนแรก ๆ ที่เห็นมีอาการแกว่งท้ายคำสองสามจุดนะครับ แต่เสียดายจริง ๆ วันนี้แผล แผลก็ใหญ่ แต่ก็ถือว่ามีความสูสีฝั่งนู้น เพราะฝั่งนู้นก็มีอาการสะดุด
อืม
แล้วก็แรงไม่ค่อยดี แต่ก็เสียงเพราะ
อืม
แต่ก็อารมณ์เพลงก็ ถ้าเทียบกับฝั่งเนี้ยคือคือคนละอย่างกัน
อืม
รอลุ้นครับ
<laughs> อาการอาการเมื่อกี้คือเบิร์ดคำซีวาวครับผมเป็นไงบ้างครับ
รอลุ้น ตัวเอง
<laughs>
โอ้ยไม่อยากจะพูดเลยคือกำลังจะบอกว่าโอ้โห เลือกเพลงนี้เลย แล้วแล้วแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า โหร้องเพลงได้ทุกสไตล์จริงๆเนอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วตอนที่พอพี่หนูนันเขาร้องมาคือแบบมันเหมือนมันดึงแอนเข้าไปอยู่ในในเพลงเลยอะคือโอ้ยตายแล้วทำไมร้องเพลงเวียงเพราะจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอพี่เขาแบบร้องร้องร้องไปแล้วแล้วแอนก็ดูนะก็แต่จำเนื้อเก่งจังเลยอะเพราะว่าเพลงเวียงแบบเนื้อยาวตลอดเลย
ยังไม่ทันสิ้นเสียง
ยังไม่ทันสิ้นความคิดเลย
<laughs>
วันนี้ นิดมันก็เลยมาเลยแต่อันนี้คือนับถือเลยนะคะพี่อันนี้คือบอกเลยว่านับถือจากใจเลยว่าเรายังไม่รู้เลยว่าถ้าสมมติเราเล่นเล่นละครแล้วเป็นแบบสมมติละครเวทีแล้วมันเราผิดพูดผิดบทแล้วมันเวลากลับมาแล้วพี่เขากลับมาแบบเขากลับมาแบบเต็มอ่ะ
โบ๊ะเลยอ่ะเออ
คือซึ่งคนเป็นคนดูหรือกรรมการหรืออะไรเงี้ยมันมันเราก็รู้สึกว่าเออมันให้อภัยได้ใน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 จุดตรงนี้อะไรเงี้ย
แล้วเขาทิ้งความผิดพลาดไปเลยนะ
แล้วเขาก็ใส่แบบคือคุมใจตัวเองได้เยี่ยมแล้วก็ดีมากๆอันนี้คือต้องบอกว่าพี่เป็นศิลปินจริงๆเลยค่ะขอตบมือให้เลยค่ะ
เป็นไงครับคุณสลาครับ
ชอบสัญชาตญาณของการเป็นศิลปิน คือดุดันมาก
อืม
แล้วก็โดยต้นทุนและวิธีการมันเป็นเอกลักษณ์ของพี่หนูนันอยู่แล้ว ซึ่งมันใช่หมดเลย แต่เพลงนี้เดาว่าเป็นเพลงที่พี่หนูนันอาจจะไม่เคยซ้อมเพื่อไปร้องงานอื่นมาก่อน แต่ไปซ้อมมาเพื่อแข่ง มันไม่ถูกการทดสอบ
อืมอืม
ซึ่งมันก็เป็นเกือบทุกคนนะ ที่กลับไปบ้านไปท่องมาแล้วมาใช้ที่นี่ที่แรกเนี่ยมันจะร้องไปเอ็กซเรย์ไป เอ็กซเรย์ไปว่าถูกไม่ถูกถูกไม่ถูก หลังโซโล่ถึงจะมั่น นะซึ่งก็เดาว่าพี่หนูนันอยู่ในอาการนั้น แต่ก็ทำได้ดีนะ มันยังเป็นยี่ห้อพี่อยู่ น้ำหนักเสียงอารมณ์เพลงมันได้หมดเลย และที่สำคัญคือสร้างเอกลักษณ์ใหม่ ผ่านการร้องของตัวเอง นี่คือสิ่งที่ครูชอบมาก มันเป็นสไตล์นะครับแล้วก็เพลงนี้พิเศษมากกว่าเพลงอื่นก็คือมีแม่กลเยอะมาก
<laughs> ซิ่ว
<laughs> และพี่หนูนันก็ใส่เต็มที่เลย ซึ่งมันก็เป็นยี่ห้อแล้วเราก็ฟังแล้วมีความสุขเพลินมาก
เพลงแรกๆผมดุ้งนะครับกับแม่กลนะฮะหลังๆผมนั่งรอฮะ
อยากอยากให้มี
อยากให้พอมาปุ๊บโอ้ยฟิน
แต่เสียดาย
เยอะเนาะ
พอพอย้อนหลังโซโล่มานี่เหม่อเหม่อเป็นอาการเดียวกันกับน้องเลิฟเลย พอเหม่อแล้วเข้าไม่แม่น พอเข้าไม่แม่นปุ๊บมันรวนไปหมดเลย สะดุ้งไปเลยนะครับ
สะดุ้งนี่สะดุ้งจริง
แต่ว่า ในเวทีตรงนี้นี่คนลืมเนื้อเยอะก็ชนะได้
อ่า
มันสำคัญว่าคู่แข่งเป็นใครและคู่แข่งดีแค่ไหนเท่านั้นเองรอสรุปครับ